สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ งานเข้าแล้วฐานทัพทหารสหรัฐอเมริกาในอิรักถูกกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางโจมตีจนทำให้ทหารสหรัฐบาดเจ็บไปหลายคนจ่อโจมตีสวนคืนสถานหนักและกองทัพอิสราเอลเผยกองทัพอิหร่านได้รับอาวุธเทพจากกองทัพรัสเซียแล้วมาประจำการที่ประเทศอิหร่านแล้วลั่นพร้อมรับมือแม้รัสเซียจะส่งอาวุธเทพให้ก็ตาม เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านรวมถึงสหรัฐและกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่งานเข้าฐานทัพสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในประเทศอิรักเหมือนกันนะครับพี่น้องเมื่อมีเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางได้เปิดฉากโจมตีฐานทัพทหารสหรัฐอเมริกาในอิรักจนทำให้เจ้าที่ทหารของสหรัฐนะครับเจ็บอย่างน้อยห้ารายนะครับพี่น้องตามรายงานข่าวที่รายงานไว้จากสำนักข่าวต่างประเทศ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าฐานทัพสหรัฐอเมริกาถูกโจมตีในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการประกาศแก้แค้นของอิหร่านต่ออิสราเอลหรือไม่นะครับพี่น้องจนส่งผลให้มีเหตุการณ์ที่ฐานทัพสหรัฐถูกเล่นงานในแดนของอิรักแบบนี้นะครับและทหารบาดเจ็บไปอย่างน้อยห้าคนด้วยนะครับพี่น้องโดยแหล่งข่าวความมั่นคงของอิรักสองรายเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับว่าเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ฐานทัพอากาศอันอาซัดทางภาคตะวันตกของอิรักนะครับถูกยิงด้วยจรวดคัตยูซาสองลูกยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกับคำขู่แก้แค้นของอิหร่านหรือไม่นะครับโดยทางการสหรัฐเผยว่ามีเจ้าหน้าที่สหรัฐอย่างน้อยห้าคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับในขณะที่ตะวันออกกลางนั้นกำลังเตรียมรับมือกับการโจมตีของอิหร่านและพันธมิตรหลังผู้นำระดับสูงของฮามาสและฮิซบอลเลาะห์ถูกลอบสังหารเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับซึ่งมีภาพเหตุการณ์ที่เป็นทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับที่แสดงในโลกออนไลน์และสื่อข่าวต่างประเทศนะครับพี่น้องที่แสดงให้เห็นว่ามีฐานทัพทหารของสหรัฐอเมริกามีส่วนที่เสียหายอยู่พอสมควรนะครับและมีทหารสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่ด้วยนะครับจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปถึงห้าคนด้วยกันนะครับพี่น้องตามการที่สหรัฐอเมริการายงานไว้นะครับพี่น้องงานนี้สหรัฐอเมริกาคาดว่าเตรียมการโจมตีตอบโต้สวนกลับเหล่ากลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางแน่นอนนะครับหลังจากที่ถูกเหิมเกริมโจมตีใส่ฐานทัพทหารสหรัฐอเมริกาในอิรักจนทำให้มีผู้บาดเจ็บไปอย่างน้อยห้าคนซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องซึ่งก็ไม่รู้ว่าโจมตีได้อย่างไรเหมือนกันนะครับ สหรัฐอเมริกาก็มีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอยู่นะครับแต่ทำไมสกัดไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วคาดว่าเร็วๆนี้สหรัฐจะโจมตีสวนกลับกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นแน่นอนครับไม่ให้มาเหิมเกริมเล่นงานฐานทัพสหรัฐได้ในอิรักแบบนี้อีกต่อไปนะครับและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่สำนักข่าวของอิสราเอลได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเจ้าที่อิหร่านนั้นกล่าวว่ารัสเซียได้เริ่มส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงและระบบเรดาร์เทพให้กับอิหร่านแล้วนะครับหลังจากที่อิหร่านนั้นขออาวุธดังกล่าวจากรัสเซียตามที่สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์รายงานไว้นะครับโดยขณะที่สื่อท้องถิ่นของอิหร่านรายงานว่าอิหร่านนั้นได้ร้องขออุปกรณ์ดังกล่าวแต่สมาชิกของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามและเจ้าหน้าที่อีกรายก็ได้ยืนยันกับสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์นะครับว่าไม่เพียงแต่จะมีการร้องขอเท่านั้นแต่การส่งมอบได้เริ่มขึ้นแล้วโดยอิหร่านกล่าวว่าอิสราเอลจะต้องถูกลงโทษสำหรับการลักลอบสังหารนาย haniyeh ผู้นำฮามาสนะครับและให้คำมั่นว่าจะดำเนินการทำให้เกิดความกังวลว่าการตอบโต้ของอิหร่านอาจจะทำให้ตะวันออกกลางที่ตึงเครียดเข้าใกล้สงครามเต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับกลุ่มตัวแทนของอิหร่านอย่างฮิซบอลเลาะห์ยังขู่ที่จะโจมตีอิสราเอลจากเลบานอนอีกด้วยหลังจากที่ผู้นำของฮิซบอลเลาะห์ฟูอัดชูนะครับถูกลอบสังหารในการโจมตีใกล้กรุงเบรุตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งอิสราเอลอ้างความรับผิดชอบด้วยนะครับโดยอิสราเอลกล่าวว่าพร้อมที่จะปกป้องตัวเองและจะตอบโต้การลุกรานใดๆก็ตามตามการรายงานสำนักข่าว วายเน็ต นะครับการประชุมเมื่อวันอาทิตย์นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้หารือกับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของประเทศเกี่ยวกับทางเลือกในการโจมตีอิหร่านล่วงหน้าเพื่อขัดขวางการโจมตีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลโยอาฟ กาลันกล่าวว่าประเทศต้องพร้อมที่จะเปิดฉากโจมตีอย่างรวดเร็วในกรณีที่อิหร่านโจมตีอิสราเอลเกิดขึ้นและตามการรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับไม่ได้ระบุว่าอิหร่านขออุปกรณ์อะไรจากรัสเซียหรือส่งอะไรมาให้บ้างแต่อิหร่านมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย ที่รัสเซียผลิตอยู่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันรัสเซียมีระบบ เอส สี่ร้อย ที่ทันสมัยกว่านะครับคาดว่าอิหร่านน่าจะขอ เอส สี่ร้อย และอุปกรณ์อื่นๆที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียนะครับโดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาอิหร่านได้โจมตีอิสราเอลโดยตรงซึ่งถือเป็นการแก้แค้นที่อิสราเอลสังหารผู้บัญชาการกองทัพระดับสูงในการโจมตีสถานกงสุลในซีเรียนะครับโดยอิหร่านกล่าวว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลและมีคลื่นขีปนาวุธและโดรนประมาณสามร้อยลูกถูกยิงไปที่อิสราเอลแต่ก็ถูกสกัดกั้นโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลที่ร่วมมือกับสหรัฐและพันธมิตรหลายประเทศรวมถึงประเทศอาหรับในภูมิภาคเกือบทั้งหมดโดยขีปนาวุธและโดรนของอิหร่านชุดดังกล่าวนั้นสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยต่ออิสราเอลเท่านั้นแม้ว่ามีเด็กหญิงชาวเมืองเบดูอินคนหนึ่งจะรับบาดเจ็บสาหัสจากสะเก็ดระเบิดที่ตกลงมาก็ตามและในเวลานั้นดูเหมือนว่าอิสราเอลจะตอบโต้ด้วยการโจมตีระบบ เอส สามร้อย ของกองทัพอิหร่านใกล้กับโรงงานนิวเคลียร์ในอิหร่าน แม้ว่าจะไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้ก็ตาม และรายงานของสื่อต่างประเทศรายงานออกมาในขณะที่สื่อของทางการอิหร่านรายงานว่าประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านนะครับนายมาซูดเปเชสเคียนนะครับบอกกับพันธมิตรระดับสูงกับนายพลเซอร์เกย์ soigu ผู้แทนของวลาดิเมียร์ putin ผู้นำรัสเซียนะครับที่มาเยือนอิหร่านว่าอิหร่านตั้งใจจะขยายความสัมพันธ์กับพันธมิตรทางยุทธศาสตร์อย่างรัสเซียนะครับ รัสเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่ยืนหยัดเคียงข้างชาติอิหร่านในช่วงเวลาที่ยากลำบากเปเชสเคียนกล่าวกับนายพลเซอร์เกย์ soigu นะครับที่ตำแหน่งปัจจุบันนี้เป็นตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงของรัสเซียซึ่งรายงานโดยสื่อของรัฐอิหร่านโดยมีความคิดเห็นเพิ่มเติมที่รายงานระหว่างการประชุมระหว่าง soigu กับเปเชสเคียนกล่าวว่าการกระทำที่เป็นอาชญากรรมของอิสราเอลในฉนวนกาซาและการลอบสังหาร haniyeh ในอิหร่านนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นตัวอย่างชัดเจนของการละเมิดกฎหมายและระเบียบข้อบังคับระหว่างประเทศทั้งหมดโดยเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับที่อิหร่านนั้นได้จัดหาอาวุธและฝึกอบรมกลุ่มตัวแทนต่างๆนะครับทั่วตะวันออกกลางที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายนะครับรวมถึงกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์และกลุ่มฮามาสรวมถึงกลุ่มฮูตีในเยเมนเพื่อโจมตีอิสราเอลและกลุ่มอื่นๆนะครับ โดยสงครามที่ปะทุขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสของชาวปาเลสไตน์เป็นผู้นำโจมตีข้ามพรมแดนที่ร้ายแรงต่ออิสราเอลซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากถึง หนึ่งพันสองร้อย คนระหว่างนั้นผู้ก่อการร้ายได้ลักพาตัวผู้คนไปถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด คนไปยังฉนวนกาซาอิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีทางทหารเพื่อทำลายกลุ่มฮามาสทั่วฉนวนกาซาและต้องการให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสปล่อยตัวประกันออกมานะครับซึ่งรัสเซียนั้นซึ่งสนับสนุนกลุ่มฮามาสและกลุ่มก่อการร้ายพันธมิตรเป็นหลักนะครับตั้งแต่เหตุการณ์สังหารหมู่เจ็ดตุลาคมและออกมาประกาศการสังหาร haniyeh และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงมาตรการที่อาจทำให้ตะวันออกกลางกลายเป็นสงครามในภูมิภาคที่กว้างขึ้นโดยเปเชตเคียนอ้างคำพูดของเขาว่าจุดยืนร่วมกันระหว่างอิหร่านกับรัสเซียในการส่งเสริมโลกที่มีหลายขั้วจะนำไปสู่ความมั่นคงและสันติภาพระดับโลกที่มากขึ้นแน่นอนก็เป็นข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าอิหร่านนั้นได้รับอาวุธจากรัสเซียแล้วนะครับแต่อิสราเอลก็พร้อมรับมือแน่นอนนะครับและพร้อมตอบโต้ทันทีถ้าอิหร่านเปิดฉากโจมตีอิสราเอลนะครับก็ต้องขอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ